ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับรวมประชุมเชิงปฏิบัติการแก้ไขปัญหาจราจรพร้อมติดตามความคืบหน้าโครงการคมนาคมขนาดใหญ่นะครับวางพลิกโฉมโครงสร้างพื้นฐานของภูเก็ตรองรับการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวโลจิสติกส์ของอาเซียนในอนาคตด้วยครับ เมื่อว่าเช้าก็ได้แต่ว่าที่ห้องประชุมท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับเป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรเร่งด่วนในจังหวัดภูเก็ตพร้อมติดตามความคืบหน้าโครงการโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมทางทางบกทางน้ำและทางอากาศโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นเข้ารวมกันอย่างพร้อมเพรียงนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตภาคเอกชน สะท้อนถึงความร่วมมือในการเดินหน้าพัฒนาภูเก็ตเมืองอัจฉริยะด้านคมนาคม สำหรับโครงการสำคัญที่ได้นำเสนอได้แก่โครงการปรับปรุงโครงข่ายถนนสายหลักนะครับทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สองและสี่ศูนย์สองเจ็ดนะครับแนวทางไม่เมืองไม่สนามบินและก็เส้นทาง เอ็ม อาร์ เก้า นะครับโครงการทางพิเศษภูเก็ตนะครับระยะที่สองอ่าสองระยะครับ
สองระยะ
ระบบคมนาคมทางน้ำเช่นว่าท่าเรือมาโนะนะครับท่าเรืออ่าวปอและก็แนวคิดท่าเรือสำราญพัฒนาโครงสร้างทางอากาศนะครับเช่นการขยายอาคารสนามบินภูเก็ตสร้างทางยกระดับเชื่อมถนนสายหลักเป็นต้นครับ
ค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการท่านยังย้ำค่ะว่าการจัดประชุมในครั้งนี้ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่เพื่อให้โครงการต่างๆสอดคล้องกับความต้องการอย่างแท้จริงพร้อมข้อความร่วมมือจากอบจภูเก็ตนะคะในการขับเคลื่อนโครงการระยะแรงด่วนควบคู่กัน
ครับ
ควบคู่ไปกับข้อเสนอแรงด่วนจากภาคเอกชนภูเก็ตทางในเรื่องของการแรงสร้างอุโมงค์ป่าตองทางด่วนเชื่อมสนามบินเทพกษัตรีการขยายถนนเจ้าฟ้าตะวันตกโครงการส่งน้ำพังงาภูเก็ตและการก่อสร้างโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ภูเก็ตรวมไปถึงโรงกำจัดขยะเพิ่มแห้งที่ซ่องกันด้วยค่ะทางนี้การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะคะในการที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของจังหวัดภูเก็ตอย่างเป็นระบบโดยถูกภาคส่วนกาเห็นผองถึงความจำเป็นในการยกระดับภูเก็ตให้พร้อมรองรับการเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะทั้งในด้านความสะดวกปลอดภัยและก็ความยั่งยืนในระยะยาวนั่นเองค่ะ
อืม อืม อืม